อ่าครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ชมช่อง LIVE สายหวยทุกท่านนะครับ ก็มาอีกแล้วนะครับผมสำหรับไลฟ์ ชุดสรุปนะครับผมชุดสรุปสองตัวนะครับ สองตัวรัฐบาลนะครับผมงวดประจำวันที่นะครับ สองนะครับ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็ในไลฟ์ที่ผ่านมานะครับผมก็ได้สรุปนะครับชุดจับประกบนะครับ ชุดจับประกบสองตัวนะครับ ก็จะมีนะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ชุดที่สองนะครับจับประกบนะครับ แล้วก็นะครับ ชุด ชุดที่สามนะครับ ก็ชุดนี้นะครับสามชุดนะครับที่ผมได้จับประกบนะครับ ไว้ให้นะพี่ๆสมาชิกนะครับผม ก็ ส่วน ชุดสรุปนะครับสองตัวรัฐบาลนะครับงวดนี้นะครับ ก็เราได้ข้อมูลออกมานะครับผมเป็นข้อมูลชุดนี้นะครับ สองตัวรัฐบาลนะครับ งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็ชุดสรุปชุดนี้นะครับผมก็จะนำมาจับนะครับผมกับชุดนะครับ ชุดจับประกบนะครับทั้งสามชุดนะครับ ก็เพื่อหาตัวเลขนะครับเพื่อหาชุดเน้นนะครับผม ชุดไหนนะครับที่เป็น ตัวเลขนะครับที่ตรงกันนะครับก็จะเป็นชุดเน้นนะครับ ในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปดูชุดเน้นนะครับเดี๋ยวไปดูชุดข้อมูลนะครับงวดนี้กันก่อนนะครับ ชุดสองตัวรัฐบาลนะครับที่ผมสรุปให้นะครับงวดนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับชุด ศูนย์ สามศูนย์นะครับชุดแรกนะครับ สี่ศูนย์นะครับเจ็ดหนึ่ง สามสองนะครับหกศูนย์ แปดหก สองเจ็ด ห้าศูนย์ แล้วก็ด้านล่างนะครับด้านล่างนะครับก็จะเป็นชุดนะครับ เก้าห้านะครับผมสี่เจ็ดนะครับแปดห้านะครับ ชุดนี้เป็นชุดไปกลับนะครับผม ชุดสองตัวรัฐบาลนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะนำไปจับนะครับกับชุดจับประกบนะครับ เพื่อหาตัวเลขนะครับหาชุดเน้นนะครับ ก็จะมีชุดเน้นนะครับให้ประมาณ สามถึงสี่ ชุดนะครับ ที่ผมสรุปให้นะครับในทุกๆงวดนะครับผม ก็ในงวดที่ผ่านมานะครับชุดสรุปนะครับ ชุดเน้นนะครับก็ไม่เข้านะครับผมก็ต้องขออภัยนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับในงวดนี้นะครับจะกลับมาเข้าได้อีกหรือไม่นะครับ ก็รอลุ้นไปพร้อมกันนะครับผม ไลฟ์นี้นะครับผมไลฟ์นี้ก็สรุปให้นะครับเป็นข้อมูลชุดนี้ก่อนนะครับชุดสองตัวรัฐบาลนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับสามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวในไลฟ์หน้านะครับผมจะมาสลับ สรุปนะครับผมสรุป ชุดเน้นให้นะครับ สำหรับชุดสอง ตัวรัฐบาลชุดนี้นะครับแล้วก็จะมาจับประกบกับชุด สองตัวนะครับหลักสิบหน่วยนะครับผม ทั้งสามชุดนะครับที่จับประกบมานะครับก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีชุดไหนบ้างนะครับรอติดตามในไลฟ์หน้านะครับ ไลฟ์นี้นะครับผมก็ ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับกด ไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับ ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ให้พี่ๆได้รับชมนะครับในทุกๆงวดนะครับผม แล้วเจอกันในไลฟ์หน้านะครับชุดสรุปนะครับงวดสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ สำหรับไลฟ์นี้นะครับผม ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ